คลิปนี้เสนอตอนรีวิวถนน จากป้ายอบต.วังชัยถึงสถานีรถไฟน้ำพอง ถึงถนนทางหลวงชนบทขอนแก่น 2039 ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม พศ 2568 ตามแผนที่นะครับวิ่งจากล่างขวานะครับ จากป้ายยินดีต้อนรับของอบต.วังชัย วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ ระยะทาง 4.8 กิโลเมตร แต่ก็วกกลับไปดูสถานีรถไฟน้ำพองหน่อยครับแล้วถึงจะออกไปที่3แยกตัดกับถนน 2039 ถ้ามาทางซ้ายมือก็จะเห็นโรงพยาบาลน้ำพองนะครับแต่แถวนี้ก็จะเป็นอำเภอน้ำพองเก่านะครับ เพราะว่าตัวอำเภอน้ำพองมันอยู่ที่นี่ <laughs> ของใหม่นี่จะเป็นตัวอำเภอวังชัยนะครับ เล่นเอาผมงงไปเหมือนกัน ออกเดินทางจากตอนที่แล้วครับ จากป้ายยินดีต้อนรับของอบต.วังชัย ถึงบ้านหนองนกเขียน ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ตามป้ายนะครับ หน่วยราชการอำเภอน้ำพองไปทางซ้าย 1.4 กิโลเมตร ตลาดหนองกุงตรงไป 1.5 กิโลเมตร ตลาดก็เป็นตลาดหนองกุงเนาะไม่ใช่ตลาดวังชัย ป้ายครับที่ว่าการอำเภอเลี้ยวซ้าย เพิ่งรู้ว่าตัวอำเภอน้ำพองไม่ได้ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำพอง แต่ตั้งอยู่ที่ตำบลวังชัย ส่วนตลาดสดก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกุง แต่ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอแหละครับ ดูจากหลักกิโลเมตรน้ำพอง 2 กิโลเมตรกระนวล 2.6 กิโลเมตร ทางรถไฟข้างหน้า เข้าย่านการค้าของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ ขวามือตลาดสดหนองกุง ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ทางรถไฟข้างหน้านะครับโปรดระวัง นี่ไงทางรถไฟ เลยทางรถไฟมาเป็นบ้านประชานิมิตรตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นอ๋อตำบลวังชัยมันอยู่ฝั่งนี้นี่เองขอแวะซ้ายเข้าไปชมสถานีรถไฟน้ำพองตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ขวามือที่ทำการนายตรวจรถไฟ ซ้ายมือสถานีรถไฟน้ำพองครับ มีเลี้ยงวัวด้วยครับ ดีครับดี วนออกจากสถานีน้ำพองเลยนะครับวนขวา ถนนลาดยางมะตอยข้างหน้า ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปที่ว่าการอำเภอน้ำพองก็ไปหน่วยราชการน้ำพองครับตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองขอนแก่น ถ้าเลี้ยวขวาจะไปถนน2039อ่านป้ายไม่ค่อยจะออกครับ ซ้ายมือไปโรงพยาบาลน้ำพอง แล้วจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับ ขวามือไปพระธาตุขามแก่นอ๋อและตลาดสดเทศบาลหนองกุง ทางแยกข้างหน้า ขวามืออำเภอกระนวน 24 กิโลเมตร ซ้ายมือขอนแก่น 41 กิโลเมตร ซ้ายออกถนนมิตรภาพอำเภอน้ำพองและจังหวัดอุดรธานี ขวาไปอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ข้างหน้าแยกใหญ่ถนนหมายเลข 2039 ซ้ายมือออกถนนมิตรภาพตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เขื่อนหนองหวายก็ไปทางซ้ายมือนะครับ ขวานี่ไปอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ไปกาฬสินธุ์ไปสารคามได้ครับ จบตอนที่ 5